ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยครับผม อาจจะพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็กราบขอโทษด้วยครับผมก็ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ พี่สาวที่ร้านบ้านยาประเสริฐมากๆครับผมอยู่ทางตำบลระกำอำเภอระกำจังหวัดพิษณุโลกขอบคุณพี่สาวมากๆครับผม แม่ผมก็ไปพบคุณหมอวันนี้ก็ ก็ดีขึ้นครับผมดีขึ้นแล้วก็ แต่คุณหมอก็ จะให้ไปอีกในวันที่สามนะครับผม ก็ขอบคุณที่ทักเข้ามาขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกท่านเลย อ่าแดงซับตัวนี้กำลังออกดอกอันนี้ อ่าจะออก เป็นแดงซับรุ่นเก่านะตัวเก่าเลยนะตัวเก่าที่ผมทำนะ ไม่ใช่ตัวใหม่นะอันนี้จะเป็นตัวเก่าที่แดงอย่างเดียวเลย จะแดงแบบนี้นะ แดงลักษณะแบบนี้เลย เป็นไม้สีแดงที่มงคลเลยนะ ต้นสูงน่าจะประมาณ หกสิบได้นะผมว่าหกสิบ หกสิบเกือบเจ็ดสิบเซนนะ เพราะว่าน่าจะลงกล่องได้เพราะกล่องจะยาวแปดสิบเซนก็น่าจะหกสิบเซน ขึ้นนะครับผม อันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สอง ต้นที่สองจะสูงกว่านิดหน่อยนะ สูงกว่าประมาณห้าเซน เป็นไม้ที่ทำใหม่นะกำลังอยากต้องการน้ำมากได้น้ำไปให้น้ำอีกรับรองแป๊บเดียว อันนี้ตอยักษ์ไม่ต้องห่วง ถ้าต้องการไม้โต ต้องตอยักษ์แล้วก็แดงซับคู่นี้นะรับรองว่าสวยสง่าแน่นอนเอาไปตั้งโชว์หน้าบ้านหน้าร้าน แน่นอนความสวยความโตไม่ต้องห่วงครับผมอันนี้เป็นไม้ลำเดียวต้นเดียวนะเป็นไม้ลำเดียวต้นเดียวไม้ลักษณะแบบนี้จะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็เป็นลำต้นที่สวยเพราะว่า ใส่กับตอยักษ์เลยสูงขนาดนี้ไม่สูงมากหรอกครับผมไอ้ปลูกเวลาที่ไม้โตต้นใหญ่ๆเท่าขาไม้แก่ขึ้นมาอยู่ในระดับระดับตรงนี้นะตรงนี้อ่าในระดับตรงนี้ ก็อยู่ที่เม็ดนิดๆนะแล้วก็เราแต่งความได้แล้วก็จะได้ดูไม้ความข้างบน เราก็ไม่ต้องไปก้มมองแล้วก็ยืนมองแบบสง่าเลยแล้วก็ไม้เราก็ยืนโชว์สง่า ราคาคู่นี้ อ่าสงวนเต็มที่อยู่ที่หกร้อยรวมส่งทุกอย่างราคาคู่นี้อยู่ที่หกร้อยรวมส่งทุกอย่างนะครับผมก็ ก็ไม่ถูกไม่แพงนะสำหรับงาน เรียกอันนี้เรียกว่างาน อ่า บอกว่าถึงไหม <laughs> นี่เลยนะงานเกรดเอแล้วมันมีคุณภาพนะแค่ว่าเอาไปรดน้ำเท่านั้นเองไม้ขาดน้ำเฉยผมเปลี่ยนดินนะแต่ว่าผมไม่มีน้ำให้ เห็นไหม ดินไงดินดินไงไงง่องเลย มีความชื้นนิดหน่อย ก็เอาไปเปลี่ยนเอาไปปลูกแล้วก็ให้น้ำรับรองว่าสวยเนี่ยคู่นี้หกร้อยครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณร้านบ้านยาประเสริฐมากครับผมขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ